โลกมีอายุ 4.5 พันล้านปี เกิดการระเบิด รวมตัว ดึงดูด ถือกำเนิด ผุพัง และถูกทำลายมากี่ครั้งต่อกี่ครั้ง จนมาเป็นโลกในทุกวันนี้ นักวิทยาศาสตร์หลายคนพยายามหาคำตอบของคำว่าโลก ตั้งแต่ 4,000 ล้านปีที่ผ่านมา จนถึงตอนนี้ รวมไปถึงเขา เซอร์ ไอแซค นิวตัน ผู้ที่มีผลงานมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการคิดค้นทฤษฎีและกฎต่างๆ รวมไปถึงการคิดค้นอุปกรณ์ นวัตกรรม เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลัง วันนี้เราได้หยิบหนึ่งในทฤษฎีของเขามาเล่าให้ฟัง และนี่คือ กฎการเคลื่อนที่ของนิวตัน กฎข้อที่ 1 lambda F เท่ากับ 0 หรือกฎความเฉื่อย วัตถุจะรักษาสภาพหยุดนิ่ง หรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ในทิศทางเดิม ก็ต่อเมื่อแรงลัพธ์ที่มากระทำต่อวัตถุมีค่าเท่ากับ 0 อธิบายได้ว่า วัตถุจะรักษาสภาพหยุดนิ่ง หรือสภาวะเคลื่อนที่อย่างสม่ำเสมอในแนวเส้นตรง นอกจากมีแรงลัพธ์ซึ่งมีค่าไม่เป็นศูนย์มากระทำ กฎข้อที่ 2 lambda F เท่ากับ ma หรือกฎของความเร่ง เมื่อมีแรงลัพธ์ที่ไม่เป็นศูนย์มากระทำต่อวัตถุ วัตถุจะมีความเร่งในทิศทางเดียวกับแรงลัพธ์นั้น อธิบายได้ว่า ความเร่งของอนุภาคเป็นปฏิภาคโดยตรงกับแรงลัพธ์ที่กระทำต่ออนุภาค โดยมีทิศทางเดียวกัน และเป็นปฏิภาคผกผันกับมวลของอนุภาค
ถ้าจะเซ็นแล้วเราขี้เกียจอะ ไม่เป็นไร โอ๊ย เจ็บ
กฎข้อที่ 3 แรงกิริยาเท่ากับแรงปฏิกิริยา Action เท่ากับ Reaction แรงกิริยา แรงปฏิกิริยา เป็นแรงที่มีขนาดเท่ากันแต่มีทิศทางตรงข้าม และกระทำต่อวัตถุคนละชนิด กล่าวว่าทุกแรงกิริยาย่อมมีแรงปฏิกิริยาซึ่งมีขนาดเท่ากันแต่มีทิศทางตรงข้ามกันเสมอ
โอ๊ย แล้วแม่งไม่เล่นให้จบด้วยนะ แปลว่าอะไร แปลว่าใช้ไม่ได้ เจ็บฟรี โอ๊ย เจ็บ